ในครั้งนี้ใส่ที่ว่าเมื่อนี้ครับที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตของเราได้มีการเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาและก็ทดลองเวชสำอางนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกับคุณแพรวพันธ์พรหมงามครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็อยู่ในบรรยากาศของพิธีเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาและทดสอบเวชสำอางของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะซึ่งศูนย์นี้นะคะจัดขึ้นมาเพื่อทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้กับผู้ที่สนใจรวมถึงผู้ประกอบการที่ยังขาดเครื่องไม้เครื่องมือค่ะบรรยากาศในวันนี้นะคะก็มีทั้งพิธีเปิดงานแล้วก็มีเปิดศูนย์ให้ชมว่ามีเครื่องมืออะไรกันบ้างบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวก้อยจะพาคุณผู้ชมไปชมอย่างละเอียดเลยค่ะ
บรรยากาศพิธีเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาและทดสอบเวชสำอางของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดด้วยการแสดงของนักศึกษาในชื่อชุดการแสดงที่ว่า Golden Standard Golden Pharmacy ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุภชัยคุณารัตนพฤกษ์รองอธิการบดีฝ่ายการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาและทดสอบเวชสำอางนี้ก็เพื่อทำการทดสอบพัฒนารวมถึงวิจัยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเพื่อตรวจสอบคุณภาพให้แก่ประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการที่สนใจนำผลิตภัณฑ์มาทำการทดสอบค่ะ
ครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะครับเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพของเวชสำอางมีความสำคัญเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตจึงจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อทำงานวิจัยพัฒนาแล้วก็คิดค้นสูตรปรับต่างๆเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคประชาชนจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากที่สุดนะครับ
ศูนย์วิจัยพัฒนาและทดสอบเวชสำอางของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยและครบครันพร้อมด้วยการวิจัยทดสอบและพัฒนาเครื่องสำอางเพื่อคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่คนไทยมั่นใจได้ค่ะโดยศูนย์วิจัยพัฒนาและทดสอบเวชสำอางตั้งอยู่ที่อาคารวิทยาศาสตร์การแพทย์ประสิทธิ์อุลัยรัตน์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศของพิธีเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาทดสอบเวชสำอางของมหาวิทยาลัยรังสิตอีกหนึ่งโครงการดีๆที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้จัดขึ้นโดยคณะเภสัชศาสตร์ใครที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่คณะเภสัชศาสตร์ค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องการตรวจสอบเครื่องสำอางติดตามได้ที่ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี เร็วๆนี้ก้อยจะนำมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ก้อยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณแพรวพันธ์ด้วยนะครับและที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบรรยากาศพิธีเปิดสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเจาะลึกถึงประเด็นนี้กันนะครับตอนนี้แขกรับเชิญก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอต้อนรับดรเภสัชกรนันทชัย หาญประมุกุลนะครับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากจะให้เล่าถึงบรรยากาศเมื่อเช้าในการเปิดงานนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศเมื่อเช้าก็เรียบร้อยแล้วก็สนุกสนานดีครับ
ค่ะ
โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารของระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็คณบดีต่างๆอ่าผอสำนักต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมงานนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีผู้ประกอบการจากเอกชนและแล้วก็ข้าราชการจากหลายภาคส่วนครับมา
ค่ะ
ร่วมงานนี้ครับมาแสดงความยินดีกับเราด้วย
นะคะแล้ววัตถุประสงค์นะคะของการเปิดอ่าศูนย์วิจัยพัฒนาแล้วก็การทดสอบเวชสำอางค์คะมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
อืมครับผม
อ่าครับวัตถุประสงค์ของศูนย์วิจัยนี้นะครับก็คือว่าเพื่อที่จะช่วยให้ อ่าช่วยผู้ประกอบการในการคิดค้นสูตรตำรับ
ค่ะ
ให้เขาเพื่อจะเอาไปผลิตต่อนะครับแล้วก็เป็นการช่วยทดสอบประสิทธิภาพประสิทธิผล
ค่ะ
ต่างๆของเครื่องสำอางที่เขาผลิตเนี่ยอ่าว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่า
อื
อืม
มค่ะ
นั่นมันหมายความว่าเหมือนเหมือนเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางให้สำหรับผู้ที่ผลิตเครื่องสำอางโดยเฉพาะเป็นอาจจะเป็นโรงงานหรือเป็นผู้
ค่ะ
ครับ
ประกอบการเองนะ
อืม
ครับ
ครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเป็นคนช่วยทดสอบครีมของเขาให้
ทดสอบให้เขา ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ไหมคะ
อันนี้อันนี้มีหลักไหมครับว่าจะต้องเป็นโรงงานใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ขนาดไหนเนี่ยฮะ
อ๋อฮะ เล็กๆใช่ไหมคะ
อ่าตรงนี้ของเราเนี่ยรับหมดครับแต่ส่วนใหญ่ที่จะลูกค้าที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยมากกว่า
ค่ะ ราย
อ๋อ
รายย่อย
ย่อย
ย่อย
มากกว่าเพราะว่าผู้ประกอบการรายย่อยในประเทศเนี่ยเอ่อมีประมาณสัก
ใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ประกอบการทั้งหมดโรงงานใหญ่ๆเนี่ยมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อื ม ค่ะแล้วแล้วมีผู้ประกอบการอ่ามีด้านไหนบ้างมีใครบ้างคะเหมือนทำอ่าผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
อืม
อ๋อครับครับตอนนี้เนี่ยครับที่มีเข้ามาตรวจตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นครีมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะทดสอบว่าครีมของเขาเนี่ยมีการแพ้หรือเปล่า
อ๋
มีการ
อืม
ทดสอบว่าการแพ้หรือเปล่าครับมีแล้วก็มีทดสอบเกี่ยวกับอ่าดูว่าครีมของเขาเนี่ยมีอายุ
อ ค่ะ
นานเท่าไหร่
ครับ
หนึ่งปีสองปีอย่างเงี้ยครับตอนนี้มีเข้ามาให้เราทดสอบแล้วครับ
อืม อืม อ
อืมื
ม
คือส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็คือมาทดสอบว่าแพ้หรือเปล่า
ครับ
อยู่ได้นานขนาดไหน
เรื่องไหนแล้ว
อื ม
นะครับ
ก็ที่มีอีกก็คือประเภทที่ว่าเป็นทดสอบประสิทธิภาพของเขาครับเช่น
อ๋อ
อืม
ว่าเอ่อครีมนี้ใช้แล้วเอ่อช่วยลดริ้วรอยจริงหรือ
ครับ
ค่ะ
เปล่าใช้แล้วขาวขึ้นไหม
อื
อะไรพวก
อา
ม
นี้ครับเราก็จะ
คือ
ค่ะ
เป็นตัว test ให้
พวกคุณสมบัติต่างๆที่เราอาจจะเห็นตามครีมที่เขาขายตามท้องตลาด
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
นะคะ
อ่าขาวใสภายในเจ็ดวัน
ข่าวเด้งเด็ก
อ่า
<laughs> ใช่
เด้ง
อะไรอ่า
ไหมได้
ดึงหน้าเด็กอะไร
ครับ
เคยได้ยินมา
อย่างงี้อันนี้คือต้อง
อ่าครับ
ใช่ไหมคะ
ตรวจสอบเลย
ต้องตรวจสอบเลยครับ
ต้องตรวจสอบใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเขาต้องบอกคุณสมบัติเราก่อนไหมว่าเขาเนี่ยเขาทดสอบมาของเขาเองแล้วใช่
ว่าคุณสมบัติเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกก่อน
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าเอ่อสารสำคัญที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยจะมีฤทธิ์อะไรเขาก็จะใส่ไปในครีมของเขานะครับว่าสารสำคัญของเขาเนี่ยอาจจะแบบว่ามีฤทธิ์เอ่อช่วยให้ขาวขึ้นอย่างเงี้ยครับหรือเอ่อช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวอย่างเงี้ยครับเราก็จะ test อ่าพวกนี้ให้เขาครับว่าประสิทธิภาพแบบเนี้ยมันได้จริงที่เขา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บอกไว้อ่าหรือเปล่า
ค่ะแล้วอย่างกระบวนการในการทดสอบล่ะคะอย่างนี้เราเหมือนเราเป็นศูนย์กลางถูกไหมคะ
อืม
ครับผม
มีกระบวนการยังไงบ้างในการทดสอบว่าโอเคครีมอันเนี้ยดีจริงหรือยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อครับก็คือตอนแรกเนี่ยคือเขาก็จะส่งตัวผลิตภัณฑ์เข้ามาที่ศูนย์วิจัยของเรา
ค่ะ
นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องคุยกับผู้ประกอบการในเรื่องของขั้นตอนต่างๆว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้ต้องการตัวอย่างมากน้อยแค่ไหนในการที่จะส่งเข้ามานะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับอย่างเช่นว่าที่ตอนนี้เป็นเรื่องของการแพ้
ค่ะ
ครับ
นี่ครับเราก็ต้องเริ่มคุยที่อาสาสมัครหาอาสาสมัครนะครับ
ค่ะ
อืม
ประมาณกี่ท่านเนี้ยมาแล้วก็มา ดูเกี่ยวกับจริยธรรมในการทำว่าต้องทำในมนุษย์
อ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อืโอ้โหนี่คือทดสอบจริงจังเลย
ม คือทดสอบกับมนุษย์ ใช่ไหมคะ
ทดสอบจริงครับ
ไม่
ว่าใช้ได้จริง
ครับ
ไม่ได้หลอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าเกิดเขาจะให้ทดสอบเรื่องแพ้ไม่แพ้เนี่ยเราเอาไปทดสอบกับคนจริง
อืม ค่ะ
ครับมีทั้งสองแบบ
ค่ะ
ๆครับ
มีทั้งในคนแล้วก็มีทั้งในในทดลองก็มีหลอดทดลองก็มีครับ
อ
ในในคนืนี่คือเป็นเป็นเป็นใครมาจากไหนบ้าง
ม
เอ่อเป็นคนนี้เดี๋ยวเราคงต้องคัดดูครับเป็นอาสาสมัครครับเป็นอาสาสมัครเข้ามาประมาณสักสองร้อยสามร้อยท่าน
อาสาสมัครใช่ไหมคะ อ๋
โอ้
ใช้เยอะขนาดนั้นเลยครับทำ
อ
นี่คือสองร้อยสามร้อยท่านต่อ
ที่เป็นอาสาสมัคร
หนึ่ง
ตอนหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
สินค้า
ผลิตภัณฑ์
สินค้าใช่ครับ
โอ้โห
โอ้แล้วแล้วตอนนี้อยากอันนี้อยากรู้เพิ่มเติมว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรหรือ
ครับ
Product อะไรที่เข้าร่วมกับโครงการนี้ไหมคะมีมีกี่ Product แล้วคะ
อ่าตอนนี้ที่ที่เข้ามาเนี่ยครับมีมีสองสาม product แล้วครับแต่คือ
ค่ะ
test ต่างกันนะครับไม่ใช่ test เรื่องแพ้มีแพ้ในหนึ่งแล้วก็
เทสต่างกัน อือหือ
มี test เรื่องอื่นๆอีก
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับ
น่าสนใจเนอะ
น่าสนใจมากๆเรื่องอื่นที่อาจารย์บอกนี่ก็คือ
ก็จะมีเกี่ยวกับว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ที่บอกครับคือเป็นเกี่ยวกับว่า
ครับ
ตรวจสอบว่าอายุอายุ product ของเขาเนี่ย
ค่ะ
นานเท่าไหร่
อืมแล้วก็
อืม
นะครับแล้วก็ดูแล้วก็มี
ประสิทธิภาพอย่างที่บอกไป
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพว่าเอ่อของเขาเนี่ยเอ่อ ช่วยปรับสภาพผิวได้ไหมให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีนี้ระยะเวลาในการทดสอบนานขนาดไหนในแต่ละแบบเนี่ยฮะ
นานไหมคะ
อ๋อขึ้นอยู่กับ test ตรวจครับบาง test เนี่ยอาทิตย์หนึ่งบาง
ครับ
test เนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงสามเดือนสี่เดือนเพราะว่าอย่างเช่นอายุอย่างเงี้ยครับต้องดูยาวสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยครับเราก็จะดู
ค่ะ ค่ะ โหนานเหมือนกันเนอะในการที่ใช้ใน
นานเหมือนกันนะ
นะครับ
การเหมือนทดสอบว่าผลิตภัณฑ์อันเนี้ยเอ่อที่มีคุณสมบัติแบบนี้ตรงกันถูกไหมคะทำไมถึงนานขนาดนี้คะอาจารย์อยากทราบ
ครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราจะต้องสร้างความมั่นใจนะครับว่าว่าวิธีของเราที่ทำเนี่ย
ครับ
มีความ ถูกต้องนะครับแล้วก็เชื่อถือได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่จะ รับรองผลออกมาแล้วเนี่ย ผู้บริโภคพอทราบตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่าเขาใช้แล้วเนี่ยไม่เกิดอาการแพ้หรือว่าใช้ได้จริง
อื
อืมนี่แหละเวลาจะทดสอบอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าแป๊บเดียว
มค่ะ นะคะ เนาะ
แล้วเราแบบฟันธงไปเลยไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็
ไม่ได้
ใช่ครับ
ที่สำคัญต้องใช้เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถเฉพาะด้านจริงๆนะครับแล้วคนที่อยู่ในศูนย์เนี่ยนะครับผมเจ้า
นะคะ
ครับ
หน้าที่ที่เป็นคนทดสอบเนี่ยเป็นใครมาจากไหนบ้างฮะ
ค่ะ
เจ้าที่ที่อยู่ในศูนย์คือมีทั้งเป็นอาจารย์ที่อยู่ใน หมวดวิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรมของคณะ
ครับ
ค่ะ
เภสัชศาสตร์เองนะครับที่เกี่ยวกับการคิดค้นสูตรตำรับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการ
อืม
test ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอาจารย์ในภาควิชาเหมือนกันครับที่จบมาทางด้านเครื่องเครื่องสำอางโดยตรงนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
จะเป็นผู้ดูแลศูนย์นี้ต่อ
ค่ะที่นี่ทำถึงทางด้านผู้ประกอบการกันบ้างอย่างถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการที่จะเป็นรายเล็กๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
บางคนที่อาจยังไม่ทราบสูตรที่แน่นอนก็จะมาปรึกษาอาจารย์หรือว่าทางศูนย์นี้ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ครับคือเช่นว่าเขาอยากจะได้อ่า ครีมตัวนี้หรือเครื่องสำอางตัวนี้แล้วเขาก็มีสมุนไพรของเขาอยู่หรือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีสารความของเขาอยู่แล้วเ
อืม
ค่ะ
ขาบอกว่าเออเขาหรือว่าเขาทำมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันทำแล้วมันไม่ไม่ค่อยดีทำแล้วมันแยกหรือ
ค่ะ อือ
อืม
ทำแล้วมันเออไม่ค่อยคงตัว
หือ อือหือ
ครับ
เขาบอกว่าเอออยากจะทำให้มันคงตัวมากขึ้นมาปรึกษาเราเราก็จะ
ค่ะ
อืม
ช่วย test ตรงนี้ให้ว่าได้หมดครับจนกระทั่งถึงคิดสูตรวิธีการผลิตต่างๆจนถึงขั้นอุตสาหกรรมแล้วก็เขาก็เอากลับไปผลิตต่อได้
ได้หมด ค่ะ ค่ะ สำเร็จรูปประมาณนี้เหมือนคิดสูตรให้แล้วก็เขาก็ไปเหมือนพัฒนาต่อ
ครับ เขาก็ไปผลิตต่อได้เลยครับ
อืม
อืมอันนี้คือหมายความว่าถึงแม้ว่าเอ่อผู้ประกอบการหรือโรงงานเองเนี่ยนะครับผมมีเขาเรียกว่าสูตรของตัวเองแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีส่วนประกอบที่เป็นสารสำคัญของเขาอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
อือหือ
ไม่มั่นใจว่าจะทำให้
จะดีหรือเปล่า
ยังไงให้เป็นประสิทธิภาพตามที่ต้องการก็
ค่ะ
ครับ
คือเอามาให้เราเนี่ยเป็นคน
ปรับสูตร
พัฒนาสูตรต่อได้ครับได้ครับ
ปรับสูตรได้ใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าสูตรของตัวเอง
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ
แต่อยากได้ประสิทธิภาพอย่างนี้ก็ให้เราคิดสูตรได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
อ๋อ
มีทั้งพัฒนาสูตรตำรับแล้วก็คิดค้นสูตรตำรับใหม่ได้หมดเลยครับ
แค่ ค่ะ อ๋อแค่บอกคุณสมบัติว่าอยากได้ประมาณนี้
โอ้โห
ประมาณนี้ใช่ครับ
ประมาณนี้ทางศูนย์วิจัยก็จะช่วย
ก็จะช่วยแล้วก็ดูตรงนี้ให้ครับ
แล้วถ้า
ครับ
อืม
เกิดเขามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบ
ค่ะ
และให้เราช่วยมาแกะสูตรให้อย่างนี้ได้ด้วยไหมฮะ
ครับผม มาแกะสูตรให้คือ
ใช่เหมือนแบบว่ามีครีมที่เขารู้สึกว่าใช้แล้วมันดีจังเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าสูตรมีอะไรบ้างและอยากจะผลิตได้สูตรแบบนี้เป๊ะๆเอาตัวนั้นเนี่ยมาให้เราแบบแกะสูตรแล้วไปทำเขาไปทำต่ออย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ อือหือ
อ่าตอนนี้เราก็คือเป็นขั้นตอนของการคิดค้นสูตรตำรับใหม่เหมือนกันครับแต่คือ
อ๋อก็เหมือนกันเลย
ค่ะ
ให้ได้ลักษณะ product ที่คล้ายกับที่ที่มีอยู่ครับ
อืมครับผมทีนี้ถามนิดนึงเพราะว่าผมทราบมาว่าจริงๆปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เราเห็นใช่ไหมฮะไทยเนี่ยก็ขายครีมได้เยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ เนาะ เยอะมาก
แล้วก็ในแต่ละโรงงานเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับก็เขาจะมีในส่วนของเภสัชกรที่ดูแลในส่วนนี้อยู่แล้วตามโรงงานต่างๆอย่างศูนย์ของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากโรงงานอย่างนั้นยังไงไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเกิดของเราเนี่ยมีเอ่อนักวิจัยนะครับมีทั้งเภสัชกรนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่จบมาด้านของเครื่องสำอางโดยตรงมีนักวิจัยที่เอ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่
อืม
อืม
อยู่ด้านของเครื่องสำอางนะครับอยู่ประจำศูนย์นี้อยู่
ค่ะ
อืม
แล้วนะครับในการที่จะทำงานตรงนี้ครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้สมมุติว่าเกิดมีผู้ประกอบการที่เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาให้ทางศูนย์ดูแล้วเนี่ยแล้วผลิตภัณฑ์โอเคหรือว่าใช้ได้จะมีใบในการรับรองยังไงบ้างว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับสำหรับการที่จะจำหน่ายได้หรือสามารถที่จะส่งออกไปทางต่างประเทศได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ครับทางศูนย์เราจะออกใบรับรองให้นะครับว่าเอ่อ
ค่ะ
ผลการตรวจตรงนี้เนี่ยเป็นไป เป็นได้แบบไหนนะครับเช่นว่าเออขาวขึ้นเนี่ยขาวขึ้นจริงหรือเปล่าเราก็จะออก
อืม
อืม
เอ่อใบรับรองตรงนี้ให้หรือ
อืม
เอ่อถ้าจะมาเช็คเกี่ยวกับอายุก็เราก็จะบอกว่า
ค่ะ
ผลเอ่อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีอายุนานเท่าไหร่
ค่ะ
สองปี สองสามปีอะไรเงี้ยครับเราก็จะตรงนี้ให้เขาครับบอกเป็นใบออกใบเป็นใบรับรองให้
ใบรับรองใช่ไหมคะ
คือใบรับรองนี่คือแล้วแต่เคสเลย
แล้วแต่เคสครับ
อายุก็จะเป็นใบรับรองอายุ
โอเค
ใช่ครับ
ประสิทธิภาพประสิทธิภาพแพ้ก็เป็น
ก็
อืม
แพ้ต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีไหมครับที่แบบว่ามาทุกอย่างเลยแพ้
ค่ะ
อ๋อมี
อายุประสิทธิภาพทุกอย่าง
<laughs> ได้ครับได้หมดเลยครับแล้ว
ได้หมดทุก
อันนี้ก็จะ
แต่ว่าจะจะ
อย่าง
test อะไรอยากให้ test อะไรที่ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วนี้ใบใบใบ
อืม
cer ที่ออกมาเนี่ยนะครับผมจะออกมาเป็นรวมหมดเลยไหมฮะหรือว่าก็แยกแยกปกติ
ค่ะ แยกเป็นประเภท
เป็นแยกครับแยกครับแยกประเภทเลยครับแยก
อ๋อ
อ๋อ
ประเภทว่า เอ่อรับรองอายุรับรองเอ่อประสิทธิภาพ
ครับ
อะไรครับรับรองแยกกันหมดเลยครับเป็นใบใบเป็นใบไปเลย
ค่ะ อย่างนี้หมายความว่าใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจก็สามารถที่จะมาปรึกษา
ใช่ครับ
ทางศูนย์วิจัยที่อยากจะทำทางเวชสำอางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่เขาอาจจะสงสัยเรื่องของการขออย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เรามีการปรึกษาด้วยไหมฮะให้คำปรึกษาเรื่องอยด้วยไหมครับ
อืม
อ่าตรงนี้เนี่ยทางคณะเภสัชศาสตร์จะมีอ่าทางภาควิชาที่ดูแลเกี่ยวกับกฎหมายพวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะให้คำปรึกษาพวกนี้ได้อยู่ครับงานเป็นงานบริการวิชาการของคณะอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่จะให้คำปรึกษาด้านของกฎหมายว่า
อืม
ครับ
จะต้องไปทำยังไงบ้างไปจดแจ้งที่อย.แบบไหนอะไรยังไงบ้างตรงนี้เรามีอาจารย์อยู่แล้วครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนเลย
ก็คือว่า มาที่ศูนย์วิจัยพัฒนานะคะก็สามารถที่จะได้ทั้งสิ่งที่ดีกลับไปคือมีการทดลองดีแล้วโอเคกลับไปแล้วก็มีการปรึกษาว่าในการขั้นตอนการขออยเนี่ยเป็นยังไงบ้างสามารถที่จะทำได้สำเร็จรูปเลย
ใช่ครับ
โอ้โหดีเนาะ
อืมดีมากๆเลย
กลับไปต้องต้องทำแหละเดี๋ยวไปผลิตครีม
อยากเป็นแม่ค้ารายใหญ่
<laughs> นะคะเดี๋ยวจะไปปรึกษาอาจารย์
จะได้เป็นลูกค้าด้วย
ลูกค้าด้วยนะคะ
<laughs> นะครับทีนี้เดี๋ยวถามถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่เรียกได้ว่าเป็น โอท็อป หน่อยดีกว่า
ค่ะ
เขามีการมาพูดคุยบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ โอท็อป เนี่ย
อืม
คือมีเยอะมากในแต่ละ
เยอะมาก
ใช่
ตำบล
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็
ตอนนี้
ใช่
บางอย่างก็เป็นเครื่องจักสานบางอย่างก็เป็นอาหารแล้วก็เห็นครีมก็ออกมาเยอะเหมือน
ค่ะ อืม
ก็
กัน
ก็มีก็มี
มาเยอะเหมือนกันครับ
อันนี้มีคนมาปรึกษาบ้างยังครับกลุ่ม โอท็อป เนี่ย
ตอนนี้คือทางทางเราเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยที่เริ่มจากในส่วนของจังหวัดปทุมก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ติดต่อไปทางที่ของอาทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ที่ทางกรมพัฒนาตรงนี้นะครับเขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าตรงนี้ครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้ถ้าแล้วจากหลังจากรายการนี้คงจะเริ่มมีลูกค้าเข้ามามั้งครับ
ค่ะ มี
น่าจะมีอีกเยอะเลย
มีค่ะอันนั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์ดีกว่านะคะ เกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ
ครับ
อยากจะเข้ามาสอบถามใช่ไหมคะทางด้านศูนย์วิจัยพัฒนาและทดลองเวชสำอางค่ะ
ครับ ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเวชสำอางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ เป็นศูนย์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ทดสอบนะครับแล้วก็คิดค้นสูตรตำรับเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เพื่อที่จะ รับรองความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะได้ใช้งานจริงนะครับ
ครับผมมีเบอร์ต่อ
นะคะ
Facebook อะไรอย่างนี้เข้าไปดู
ค่ะ
เบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์มหาวิทยาลัยนะครับศูนย์สอง
ได้ไหมฮะ ครับ
เก้า เก้า เจ็ด สอง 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 ต่อ ห้าพัน ครับ
เว็บไซต์
ค่ะ
เว็บไซต์ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงพัฒนาอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับหรือว่าใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็
นะคะสามารถ
search เข้าไปเลยนะครับก็เป็นศูนย์วิจัยพัฒนาและก็ทดลองเวชสำอางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับใครก็ตามที่สนใจไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบรายเล็กรายใหญ่หรือจะเป็นโรงงาน
อือฮึ ค่ะ
โอท็อป ก็ตามแต่นะครับสามารถมาปรึกษาได้ขอบอกเลยนะครับว่ามาที่นี่เนี่ยทุกกระบวนการกลับไปแล้วก็สามารถได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่ามั่นใจ แท้แน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดรเภสัชกรนันทชัยหานประมุขกุลนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาให้ข้อมูลกับเราในวัน
แน่นอน นะคะ
ครับได้ครับ
นี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เป็นช่วง Wisdom Special ใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรน่าสนใจพักกันสักครู่ติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ
ครับ